สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะเมื่อกี้
หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง
อัดไปคลิปหนึ่งแล้วนะคะ
เขาเจอพื้นที่ ที่เขาสามารถสร้างบ้านได้
ลูกนะคะ มา นั่นก็เลยอัดใหม่นะ คะจะไม่ได้เปิดเพลงเนาะนะคะ วันนี้พี่จะมาแบ่งปันนะวิธีการเคลียร์จิต
ลูกหมูตัวสุดท้องมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านด้วยฟางเท่านั้น
นะคะพิชิต ความมั่งคั่งนะคะ
เขาคิดว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดสำหรับเขา
เปลี่ยนโปรแกรมใหม่นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้ามาขายของออนไลน์นะเพื่อจะทำให้เรารับรายได้ปังๆค่ะนะคะ
เขามีประตูหน้าต่างเสมอ
เคยเป็นไหมทำไมนะ
เจ้าตัวเล็กสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยในวันเดียว
คนนั้นทำไมเขารวยจังเลยคนนั้นเขามีชีวิตดีจังเลยหนูเราอยากจะมีชีวิตดีแบบนั้นบ้างจังเลยนะคะ
เขาก็เดินมาได้ถึงตัว
เพราะอะไรนะคะ หรือเราคนนั้นทำไมมียอดขายปังจังเลยทำไมหนูยอดขายไม่ปัง
ลูกหมูตัวโตจึงเดินตาม
หนูอยากรู้นะคะ เป็นความลับที่ทุกคนนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ เขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะนะคะ ไม่เชื่อไป search คำว่า Neuron แล้วก็ The Secret ได้นะนะคะทำไมคนอื่นที่เขาค้าขายทำไมเขารุ่งชีวิตเขารุ่งเรืองเฟื่องฟูเขามีแนวคิดค่ะ
ใจสร้างบ้านจากไม้
นะเขาถึง
เขาเก็บไม้มาจากในป่าเพื่อสร้างบ้านไม้หลังเล็ก
บวกกับการที่เขาลงมือทำด้วยแล้วก็มีแนวคิดค่ะเปลี่ยนแนวคิดค่ะ แล้วก็ปรับจิตปรับใจ
ๆบ้านเขาใช้เวลาสร้างทั้งหมด 3 วัน
ทำให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เรามีรายได้ปังๆนะคะ
บ้านหลังนี้ดูมั่นคงมากกว่าบ้านที่ทำจากฟางนิดหน่อย
เริ่มกันเลยนะคะ พี่นี่อาจจะไม่ได้ทดลองพี่จะยกตัวอย่างเช่นนะ
ลูกหมูตัวโตเดินมาหาเขา
วันนี้ชีวิตคนเราเนี่ยเกิดขึ้นมาเหมือนเป็นเด็กๆอ่ะ ยังไม่โดนใครโปรแกรมอะไรเยอะแยะคือแบบ โดนว่าอะไรก็ยิ้มก็หัวเราะก็มีความสุขจริงไหม
ลูกหมูตัวกลางตอบ
แต่นะคะพ่อแม่ก็จะบอกเราว่าเป็นเด็กดีนะลูก ตั้งใจเรียนนะลูก อย่างงู้นบางทีส่วนมากค่ะ จะเป็นคำพูดลบๆที่
แต่ในระหว่างที่ลูกหมูสองตัวคุยกัน
พ่อแม่จะส่วนมากจะด่าว่าเราซะส่วนมาก
ลูกหมูตัวโตก็ทำงานตลอดทั้งวัน
จะไม่ค่อยพูดภาษาบวกๆใช่ไหมทุกคนอ่ะเราจะเจอแบบนี้มาตลอดหรือบางทีไปโรงเรียนครูก็จะบอกว่าทำไมหนูทำแบบนี้ทำไมหนูไม่
และเขาก็เริ่มจับของลูกหมู ลูกหมูตัวอื่นก็คอยดูแล
อย่างนั้นอย่างนี้ครูก็จะบอกแบบนี้ประมาณนี้
ลูกหมูตัวเล็ก
เจอไหมหรือมาที่ทำงาน
เขาจะเริ่มสนุกเวลาไปกับมัน
ก็โดนสารพัดใช่ไหมนะมันเพราะอะไรกันนะเพราะอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวจะรู้กันนะคะ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะ มันเกิดขึ้นจากที่ เราคิด ไว้ล่วงหน้าค่ะ เราสามารถเลือกแล้วก็
ลูกหมูตัวโตไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น
กำหนดชีวิตเราเองได้ทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ขอโทษตัวเองค่ะ วันแรกที่คุณจะเข้ามานะคะ ขายของออนไลน์เนี่ย ให้คุณไม่ว่าคุณจะขายหรือไม่ขายคุณสามารถเอา ความลับเนี่ย ไปใช้กับชีวิตประจำวันของคุณได้เลยนะคะ ขอโทษก็เถอะค่ะ เพราะว่าอะไร คนคนนี้ ที่เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้แต่คุณไม่เคยเห็นค่าเขาเลย โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีมือทั้งสองข้างไว้ทำงานกินข้าว หยิบจับ สิ่งของต่างๆที่เราต้องการ โชคดีแค่ไหนเรายังมีขาค่ะนะคะ ยังอยู่กับเราทั้งสองข้างทุกคน นะคะ วันนี้ให้ขอโทษค่ะ คุณมีปัญหาตรงไหน ลำไส้ไหมกินข้าวไม่ตรงเวลาเราขอโทษนะที่เรากินข้าวไม่ตรงเวลาต่อไปนี้เราจะกินข้าวให้ตรงเวลา เราขอโทษสมองนะสมองคนเราสามารถคิดได้เป็นหมื่นๆเรื่องสังเกตตัวเองไหมว่าทำไม นอนไม่หลับทำไม ถึงเครียดนะคะเพราะว่าเราคิดเยอะแยะมากมายค่ะจนทำให้เราเป็นแบบนั้นพี่นิดเคยเป็นมาก่อนค่ะพี่นิดก็เลยอยากมาแบ่งปันกับทุกคนค่ะนะคะ ขอโทษสมองนะที่เราเก็บเอาเรื่องไม่ดีเข้ามาในสมอง เราต่อไปนี้เราจะคิดจำแต่เรื่องราวดีๆส่วนเรื่องไม่ดีให้เธอลืมเลือนหายไปนะ เราขอโทษผิวนะที่เราไม่เคยดูแลผิวไม่เคยทากันแดดเลยฉันสัญญานะว่าฉันจะหาครีมหารองพื้นหากันแดดมาใช้ให้เธอหาเซรั่มมาใช้ให้เธอหน้าใสหน้าเด็กนะ ฉันขอโทษหูฉันนะที่ไปรับฟังเอาเรื่องราวไม่ดีมาใส่ จิตใต้สำนึกของฉัน ขอโทษมือนะ ขอโทษขาทั้งสองข้างนะที่ฉันขอโทษร่างกายนะที่ฉันไม่ออกกำลังกายเลย ต่อไปนี้นะฉันจะออกกำลังกายหรือฉันจะทำให้เธอมีความสุข สัญญากับเขาค่ะนะคะแล้วก็ขอโทษเขาให้หมดทุกส่วนที่คุณคิดว่าคุณมีปัญหาตรงไหนค่ะเพื่อนๆแค่ขอโทษตัวเองเนี่ยเวลาแค่5 นาทีไม่นานหรอกค่ะ ก่อนนอนเนี่ย พอขอโทษเสร็จค่ะ พอคุณจะหลับไปค่ะให้นั่งขอบคุณตัวเองค่ะหรือนอนไปเหยียดขาตรงอ่ะให้ขอบคุณร่างกายไปทุกส่วนแล้วก็พูดกับเขาค่ะแล้วคุณจะหลับสบายค่ะปล่อยวางค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสมองนะฉันรักเธอนะขอบคุณดวงตาของฉันนะฉันรักเธอนะที่ทำให้ฉันน่ะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆขอบคุณหูนะฉันรักเธอนะที่รับฟังแต่เรื่องราวดีๆส่วนเรื่องไม่ดีให้เธอลืมเลือนหายไป ขอบคุณฟันนะเธอ แข็งแรงนะเนี่ยไม่เคยไปหาหมอเลย ขอบคุณผิวของฉันที่ทำให้ฉันสวยหน้าเด็กลงนะคะ ขอบคุณลำคอของฉันนะที่ทำให้ฉันอ่ะมีน้ำเสียงที่ทรงพลัง ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังมีลมหายใจอยู่ฉันรักเธอนะ ขอบคุณมืออันแสนพิเศษของฉันที่ช่วยให้ฉันน่ะหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆ ขอบคุณขาทั้งสองข้างนะที่นำพาฉันไปทุกพื้นที่ที่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ขอบคุณขาทั้งสองข้างที่แข็งแรง นะคะที่แข็งแรงคุณรู้สึกไปก่อนเลยว่าสมมติคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องขาใช่ไหม ต่อไปนี้นะ ขาฉันจะแข็งแรงสุขภาพดี ให้รู้สึกแล้วก็มีความสุขนะคะ ซ้ำๆบ่อยๆนะคะทีๆแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงนะคะ ขอบคุณหน้าท้องที่แบนราบ ต่อไปฉันจะหุ่นดีมาก ให้รู้สึกว่าเราจะหุ่นดี มา แล้วก็โปรแกรมตัวเองค่ะ นิดเธอรู้หรือเปล่าเธอสวยและรวยมากนิดเธอรู้หรือเปล่าเธอเก่งมากเธอเจ๋งมาก นิดเธอรู้เปล่าเธอมีเสน่ห์ นิดเธอรู้หรือเปล่าเธอเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมายทั่วโลก นิดเธอรู้หรือเปล่าคลิปของเธอจะช่วยเหลือผู้คนได้เป็นล้านๆคน นิดเธอรู้หรือเปล่า ฉันเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมายทั่วโลก นิดเธอรู้หรือเปล่าเธอเสกเงินได้เธอหาเงินได้ ฉันมั่นใจ ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ ฉันมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะขายอะไรฉันก็ขายได้ขายดี ขายปัง อะไรเนี่ยนะเป็นคำพูดบวกๆแบบนี้ค่ะ พูดกับตัวเองซ้ำๆไม่ใช่ฝืนนะถ้าเราฝืนพูด นี่แกเก่งแกสวย ไม่พูดจากหัวใจอ่ะไม่พูดให้เขารู้สึกดีอ่ะนะก็จะไม่ได้ค่ะนะคะ นี่แกขายดีอะไรเงี้ยไม่ฟินก็ไม่ได้เหมือนเวลาเราขอพรอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะแล้วเราไม่ท่องจนขึ้นใจอ่ะมันก็จะไม่ได้อ่ะนะคะเราไม่ขอขมาจากพระพุทธเจ้าจริง เราจะไม่มีทางได้เหมือนเวลาเราขอไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆค่ะนะคะเพราะว่าเราต้องนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าใช่ไหมเราก็ไม่มีทางได้ค่ะถ้าเราจิตใจเราไม่สงบเวลาเราขอพรอะไรต่างๆสังเกตตัวเองไหมนะคะถ้าเราสงบสุขแล้วเราก็เชื่อมั่นเชื่อใจเลยว่าสิ่งที่เราอ่ะ พูดขอพรไปเนี่ยมันต้องได้ก็คือได้อะนะคะแล้วก็ปล่อยวางไปเลยนะคะ เนี่ยพี่นิดพูดเองค่ะยังรู้สึกโล่งสบายใจเลยค่ะนะคะ จิตใต้สำนึกเขาฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องนะคะแต่หรือจักรวาลเขาฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเมื่อไรที่แบบว่าเรามีความสุขมากๆอ่ะยิ้มเก่งสนุกเฮฮาอยู่ดีแบบหัวใจมันเต้นมันจะหัวใจมันจะพองโตผิดปกติ ร่าเริงเหมือนมันใจมันฟูอ่ะ นั่นแหละนะคะอะไรมันก็จะดีไปหมด
ตาดา
แค่ขอโทษตัวเองค่ะแล้วก็ทำแบบเนี้ย สม่ำเสมอ คุณไม่ต้องโปรแกรมคล้ายๆพี่ก็ได้ คุณจะเอาไปโปรแกรมเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของคุณคุณจะได้แบบไหน ขอบคุณแฟนนะที่น่ารักกับเราขอบคุณแฟนนะที่ให้ ฉันได้ทำโอกาสได้ทำงาน ขายออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็ได้ขอบคุณลูกนะที่น่ารักเป็นอภิชาติบุตรแม่รักหนูนะขอบคุณแฟนนะเรารักเธอนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนบ้าน ขอบคุณเขาเรียกอะไรอ่ะ ขอบคุณแม่นะที่เหลือวันต่อมาก็จะมีขอบคุณแม่นะแม่หนูรักแม่นะอะไรอย่างเงี้ย จะมีวันต่อไปที่ให้ขอบคุณอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คราวนี้ให้ขอบคุณตัวเองก่อน ให้เห็นค่าในตัวเองก่อน เห็นไหมทุกคนจะดีมากเลยค่ะนะคะ ทำแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆ ก็พี่หวังว่านะคะ พี่นะคะ อธิษฐานจิต ได้เจอกัลยาณมิตรนะคะ ที่มาเป็นแสงสว่างด้วยกันนะคะ ได้เจอ ตัวแทนค่ะ หรือเพื่อนๆที่มาสนับสนุน เพจของพี่นิดค่ะนะคะ ก็คือเราทำไว้เพื่อจะหาลูกค้า เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะขายอะไรนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าพี่นิดขายอะไร แต่ตอนนี้ยังไม่บอกนะคะพูดไปก่อนค่ะนะ ให้ลองทำดูนะคะ ทำแล้วเกิดผลลัพธ์กับตัวเองยังไงนะคะ ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะว่าโชคดีอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมมีความสุขแบบนี้ผิดปกติจากที่ไม่เคยมีความสุขมาเลย มีความสุขมากๆนะคะ ก็ มาติดตามแล้วก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มา ร่วมสนับสนุนแล้วก็มาเป็นแสงสว่างด้วยกันค่ะนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ค้าขายดีเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขายอะไรก็ขายได้ ขายอะไรก็ขายดีนะคะ รายได้เข้าบ้านปังๆค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะ จบคลิปแล้ว